กลับเข้าสู่รายการร้อยเรื่องร้านในช่วงสุดท้ายนะคะ กับช่วงไอเดียร้านเด็ดค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะเราก็ยังคงอยู่ในประเทศไทยของเราค่ะพี่ตุ้ม ซึ่งแฟนๆรายการร้อยเรื่องร้านโพสต์มาใน
อ่า ครับ
Facebook ของทางรายการนะคะ บอกว่าร้านนี้น่ารักมาก
ครับ อ่า
อยากจะให้นำมาบอกกับคุณผู้ชมรายการร้อยเรื่องร้านได้ชมกันนะคะ
ครับ
ชื่อร้านก็โดนใจแล้วค่ะพี่ตุ้ม
โดนใจร้านอะไรครับ
Once Upon a Cream ค่ะ
โอ้โหนะครับ
โอ้โหการละครั้งหนึ่ง
ใน
ครีม
ในครีม
<laughs> ไม่ใช่อาจจะไปกินกันละครั้งหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการทำขนมอะไรอย่างเงี้ย
อ่านะ ครับ
Once Upon a Cream
ชื่อน่ารักมากนะครับบอกเลยนะครับว่าร้านเนี่ยเกี่ยวกับร้านขนมอร่อยแน่ๆนะครับ
อืม
ที่น่ารักมากไปกว่านั้นคือ concept design นะครับอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วขอขอบคุณแฟนๆรายการเลยนะครับที่แนะนำทางทีมงานร้อยเรื่องร้านนะครับให้ไปเอาภาพสวยๆเนี่ยเอามาโชว์ให้ดูกันนะครับ
ใช่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
คือร้านเนี่ยนะครับออกแบบร้านเป็นร้านขนมซึ่งนำลักษณะของเครื่องจักรกลนะครับในการผลิตต่างๆนะครับ
ค่ะ อุตสาหกรรมการผลิตขนม
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็บอกโอ้มันจะไปเกินได้ยังไงนะครับเครื่องจักรกับขนมมันฟังดูแล้วมันไม่เข้ากันเลยนะครับการออกแบบที่นี่ฉลาดมากนะครับนำเอาไม้นะครับซึ่งเป็นลักษณะของความนุ่มนวลความอบอุ่นนะครับมาทำเป็นลักษณะของพวกรานนะครับรานหมุนต่างๆนะครับแล้วก็มาทำเป็นเฟืองต่างๆนะครับซึ่งจะทำให้เห็นเนี่ยลักษณะของเวลาเราไปสแกนดิเนเวียไป
อืม ค่ะ อือหือ อ่า ค่ะ
ลักษณะของประเทศที่มันเป็นแบบว่านอร์เวย์ฟินแลนด์ที่มันมีไม้สนนะครับซึ่งชอบเอาไอ้ตัวรหัสวิทน้ำหรือการหมุนต่างๆที่เป็นเฟืองต่างๆเนี่ยเอามาซ้อนกันนะครับนึกถึงนาฬิกาก็ได้นึกถึงเครื่องจักรเวลาเขาเรียกเข้าสายพานการผลิตช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็สามารถทำให้ร้านเนี่ยดูมีบรรยากาศที่สวยงามโดดเด่นแล้วก็เข้ากับครีมได้ดีด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไอเดียเนี่ยดีจริงๆนะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยเวลาทำถึงขนมเนี่ยคนมักนึกถึงแต่ดอกไม้นึกถึงแต่ตัวหนังสือเก๋ๆนะครับแต่นี่อีกอันหนึ่งคือไปเอาอุตสาหกรรมมานะครับไปเอาเครื่องจักรมาแล้วมาทำนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่าร้านในยุโรปโดยส่วนใหญ่เนี่ยสมัยโบราณเนี่ยเขาจะเอาท่อทองแดงเนี่ยนะครับเอามาทำเป็นืตัวที่ท่อทำน้ำร้อน
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้ว อืม ค่ะ อ ม ทำไมถึงต้องเป็นทองแดงคะพี่ตุ้ม
เพราะจริงๆแล้วไอ้พวกท่อเหล็กต่างๆเนี่ยมันสามารถเป็นท่อน้ำได้นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำร้อนเนี่ยทองแดงเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่ทนมากกว่านะครับแต่จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเขาไม่ได้เอามาทำเป็นแบบมีท่อน้ำร้อนอะไรนะครับเอามา
ค่ะ อ่าฮะ ทน อืม ใช่ มันเป็นตกแต่งเฉยๆ
ตกแต่งสวยๆใช่นะครับแล้วก็มีการเดินสายไฟแล้วก็ทำให้เกิดไฟโคมห้อยจากเพดานลงมาหรือเป็นไฟกิ่งที่ผนังก็ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลามีไฟแล้วเนี่ยเราก็สามารถดัดแปลงนะครับเอาตัวหนังสือสวยๆนะครับลานสวยๆที่เราออกแบบไว้เนี่ยทำให้มันกลมกลืนได้นะครับโครงสีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าถ้าเราทำร้านขนาดนี้เนี่ยสีเนี่ยผมอยากจะแนะนำว่าให้ผสมสี
นะคะ อืม ค่ะ อืม นะคะ
สีขาวลงไปในทุกๆสีที่เราเลือกเลยไม่ว่าจะเป็น
อืม มันเป็นกึ่งกึ่งพาสเทลนะคะพี่ตุ้มดูสีโดยรวมเนี่ย
ใช่ถูกต้องแล้วครับสีฟ้าพาสเทลเนี่ยก็จะทำให้ดูหวานนุ่มนะครับสีขาวที่มีขาวนวลเนี่ยก็จะทำให้ดูเหมือนครีมนะครับมันก็จะทำให้ร้านเนี่ยนุ่มนวลชวนฝันมากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็โยนพวกหมอนผ้าฝ้ายลงไปนะครับสีสันที่มันเข้ากับร้านได้เนี่ยก็จะทำให้บรรยากาศของร้านเนี่ยนุ่มนวลชวนฝันแล้วครับ
อือหือ ค่ะ อ่าร้านนี้นะคะอยู่ไม่ไกลเลยค่ะอยู่ที่หัวหินนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองค่ะ
ครับ ใช
ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะเห็นบรรยากาศร้านและชอบแบบตูนแบบนี้นะคะ
่ อืม
ไปเลยนะคะเพราะว่าร้านนี้นะคะเราก็ได้รับคำแนะนำนะคะมาจากแฟนๆรายการนะคะเห็นแบบนี้แล้วนะคะถ้าคุณผู้ชมท่านใดมีไอเดียดีๆนะคะในการตกแต่งนะคะอยากจะแชร์
ครับ อืม หรือตัวเองเนี่ยมีร้านเก๋อยากจะให้โช่
ใช
ว์ให้คนอื่นเห็นว่าร้านตัวเองสวยและมีไอเดียอย่างไรนะครับอืม
นะคะถือว่ารายการร้อยเรื่องร้านเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ร้านของคุณนะคะเห็นไหมว่า
อา ใช่แล้วครับ
ประเทศไทยนะคะมีร้านสวยๆมากมายเลย
ครับ
นะคะก็ส่งมาได้นะคะที่ facebook.com/ร้อยเรื่องร้านค่ะ
อืม
และวันนี้เวลาของร้อยเรื่องร้านก็หมดลงแล้วค่ะพี่ตุ้มและตูนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ